คดีใหญ่นะคะที่หัวหน้ารปภนะคะไปล่วงละเมิดทางเพศกับหญิงที่เป็นลูกบ้านนะคะที่คอนโดหรูแห่งหนึ่งนะคะที่ย่านเพชรเกษมล่าสุดรายงานเข้ามานะคะว่าถูกควบคุมตัวได้แล้วนะคะเบื้องต้นแม่ของเขานี่แหละค่ะเป็นคนพาไปมอบตัวเองเพราะกลัวว่าลูกชายจะถูกวิสามัญฆาตกรรมนะคะดิฉันเล่าย้อนให้ฟังก่อนนะคะว่าคดีนี้มันเกิดขึ้น ในช่วงตีหนึ่งของวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมาหัวหน้ารปภคือนายมนตรีใหญ่กระโทกเนี่ยนะคะไปก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศลูกบ้านเป็นผู้หญิงอายุ 36 ปีทีนี้ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะอะไรคือก่อนหน้านี้เนี่ยผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ยเขาลืมกุญแจไว้บนห้องพักแล้วก็เรียกนายมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้ารปภเนี่ยนะคะให้มาช่วยตามช่างกุญแจให้ไปเปิดห้องพักให้หน่อยแต่หลังจากที่ทางผู้ก่อเหตุลงไปส่งช่างกุญแจ ก็กลับมาเคาะที่ห้องค่ะคือหัวหน้ารปภเนี่ยพาช่างกุญแจขึ้นมา พอซ่อมพอจัดการทุกอย่างเสร็จละพาช่างไปส่งข้างล่างแล้วย้อนกลับขึ้นมาใหม่พอย้อนกลับขึ้นมาใหม่เสร็จปุ๊บไปเคาะประตูห้องที่หญิงสาวคนนี้อยู่ ผู้เสียหายคือหญิงสาวคนนี้เนี่ยเปิดประตูออกมาก็ถูกนายมนตรีหัวหน้ารปภเนี่ยค่ะผลักเข้าไปในห้องแล้วก็ล็อกประตูจับใส่กุญแจมือแล้วก็ข่มขู่ไม่ให้ส่งเสียงร้องจากนั้นลงมือล่วงละเมิดทางเพศจนสำเร็จความใคร่หลังจากสำเร็จความใคร่แล้วค่ะเขารีบใส่เสื้อผ้าวิ่งลงมาที่ชั้นล่างหญิงสาวลูกบ้าน ที่เป็นเหยื่อโทรแจ้ง 191 ไม่ถึง 5 นาทีตำรวจมาถึงที่คอนโดแต่ นิติบุคคลแล้วก็รปภคนอื่นๆนะคะไม่ได้บอกว่ามีกี่คนแล้วไม่ได้บอกว่าเป็นใครบ้างไม่ยอมให้ตำรวจขึ้นไปตรวจสอบอ้างว่ามันมีกฎระเบียบของคอนโดอยู่ว่ายามวิกาลขึ้นไปไม่ได้
กฎของคอนโดนะ
เขาบอกนะเป็นกฎของคอนโดนะมันมีกฎระเบียบอยู่จนสุดท้ายค่ะ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยขอดูหลักฐาน ก็ให้ดูแค่กล้องวงจรปิด ผ่านไปนานกว่า2 ชั่วโมง ผู้ก่อเหตุหลบหนีไปได้ คุณผู้ชม การตั้งคำถามอย่างแรกคือ เฮ้ย ถ้าคุณประวิงเวลาไว้ขนาดนี้เนี่ยจนทางให้ทำให้ทางผู้ก่อเหตุเขาหลบหนีไปได้เนี่ยคุณสมรู้ร่วมคิดหรือเปล่าคุณรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่าถึงคุณจะไม่ได้สมรู้ร่วมคิดคุณขัดขวางการทำหน้าที่ของเจ้าพนักงานหรือเปล่า สิ่งหนึ่งที่ต้องรู้ไว้นะคะก็คือเรื่องของข้อกฎหมายกฎระเบียบกับข้อกฎหมายอยู่ไม่เท่ากันกฎหมายอยู่เหนือกว่ากฎระเบียบอยู่ต่ำกว่าต่อให้ทางคอนโดจะออกกฎระเบียบเป็นร้อยข้อพันข้อมีข้อบังคับอะไรออกมาก็แล้วแต่แต่กฎหมายตำรวจต้องไปปล้องปรามในที่เกิดเหตุถ้าเหยื่อโทรแจ้งความแล้วตำรวจมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปดูในจุดที่เกิดเหตุได้ทันที กฎระเบียบไหนไม่สามารถเอามาคัดค้านได้นะคะเพราะฉะนั้นจะอ้างไม่ได้ค่ะว่ายามวิกาลตำรวจเข้าไปไม่ได้อันนี้คือประเด็นหนึ่ง
เพราะ อันนี้เป็นเหตุเฉพาะหน้าเป็นซึ่งหน้า
ใช่เป็นเหตุเฉพาะหน้านะคะอันนี้คือหนึ่งประเด็นแล้วนะคะทีนี้ หลังจากที่ทางผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาหลบหนีลงลิฟต์แล้วก็ทิ้งกุญแจมือเอาไว้ที่ถังขยะหลบหนีไปบ้านแม่ที่สระแก้วได้เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ เรียกว่า ปูพรมนะคะค้นหาตัวแต่ก็มีรายงานค่ะว่าแม่ติดต่อมาวิงวอนค่ะขอให้ลูกมอบตัวเพราะกลัวลูกจะเป็นอันตรายลองไปฟังเสียงแม่ดูค่ะ
จ้าให้มามอบตัวซะ
หลังจากเมื่อ
ติดต่อไม่ได้
อืม
ติดต่อมนตรีแล้ว
ติดต่อ
ติดต่ออยู่เรื่อยๆไหมคะแม่
แต่เรื่อยๆแต่มันติดต่อไม่ได้ ได้ยินเจ้าหน้าที่ว่า อะไรโทรศัพท์ไม่มีเว็บแบต
อืม แม่ก็พยายามช่วยเจ้าหน้าที่เต็มที่ใช่ไหมคะ
เต็มที่ยายเต็มที่ยายเต็มใจ ยายไม่ว่าเจ้าหน้าที่หรอกเจ้าหน้าที่แกก็ดีทุกคน
อืม
แต่ลูกเราทำผิดเฉยๆ
ถ้านายมนตรีเขา
ให้ลูกมามอบตัวแหละยายก็ขอโทษ ที่เจ้าของเรื่องเขาด้วยเพราะยายไม่รู้เรื่องเนาะ อยากให้ลูกมา เราทำผิดก็เราก็ต้องรับผิด ให้เรียบร้อยให้มันจบเกมไป
ทีนี้ที่ฉันเล่าย้อนกลับไปให้ฟังนิดหนึ่งคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะตำรวจเขาก็พยายามที่จะปูพรมหาคนที่ก่อเหตุให้ได้เรียกว่าโอ้โหมากันแบบยกใหญ่เลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยยังไม่มีรายงานข่าวว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะจับกุมตัวได้นะตำรวจคุมตัวไม่ได้แต่ว่าล่าสุดเนี่ยดิฉันอัปเดตณเวลานี้คือคุมตัวได้แล้วนะคะแต่ที่เล่าย้อนให้ฟังกลับไปเนี่ยก็เพราะว่าตำรวจนครบาลตำรวจสระแก้วเจ้าหน้าที่ป่าไม้พาสุนัขทหารค่ะเข้าไปในพื้นที่ที่ป่าเขาอ่างรือนายเป็นพื้นที่หารอยต่อ5จังหวัดแล้วไปล่าตัวนายมนตรีนะคะหลังจากที่พบข้อมูลว่าเขาไปหลบซ่อนตัวอยู่ค่ะที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วแล้วก็มีการใช้ร่มบินพารามอเตอร์ บินสำรวจพื้นที่โดยรอบเพื่อตามหาผู้ชายคนนี้จนสุดท้ายไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ของแม่นายมนตรีที่มนตรีเนี่ยใช้ขี่ออกจากบ้านแม่ ที่อยู่ที่สระแก้วเนี่ยนะคะ ไปจอดทิ้งไว้ที่กระท่อมของเพื่อนนายมนตรีอยู่ห่างจากบ้านแม่ไปไม่กี่เมตรเท่านั้นก็คาดการณ์กันว่ามนตรีคงจะนอนค้างอ้างแรมที่นี่แหละแล้วก็มีข้อมูลด้วยว่ามนตรีขี่รถกลับมาบ้านไปหาแม่อีกครั้งแล้วก็อาบน้ำเสร็จขี่ออกไปจากบ้านอีกแล้วก็ติดต่อไม่ได้ค่ะตำรวจก็เลยวางกำลังเกือบ200นายปูพรมตลอดแนวป่าในจุดที่คาดว่ามนตรีจะซ่อนตัวตรงกันข้ามกับสวนพฤกษศาสตร์100 ปีแล้วก็ส่งชุดเดินเท้าสุนัขสงครามรวมถึงโดรนเนี่ยนะคะบินกดดันในพื้นที่จนสุดท้ายพบเบาะแสของนายมนตรีที่บริเวณป่ายางแต่การปิดล้อม สุดท้ายได้ยินเสียงปืนขึ้นฟ้า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงมาจากไหนตอนแรกนะยังงงๆกันอยู่ และหลังจากที่มีการเกลี้ยกล่อมค่ะแม่เขาก็มาเกลี้ยกล่อมด้วยนะ มนตรียอมออกจากป่ามามอบตัวกับตำรวจตอนนี้อัปเดตล่าสุดคือคุมตัวได้แล้วนะคะคุมตัวได้แล้วแต่ตอนแรกมันมีข่าวสับสนไงว่ามอบตัวเองไหม
อืม
หรือแม่เนี่ยเป็นคนพามามอบตัวนะคะสองอย่างนี้ยังสับสนอยู่แต่เบื้องต้นตอนนี้ถูกคุมตัวแล้วแล้วก็นำตัวมาสอบสวนอยู่นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ด้านคดีความขยายความเพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะคดีความวันนี้ทางผู้จัดการพื้นที่ของคอนโดที่เกิดเหตุเนี่ยเข้ามาพบกับทางตำรวจสน.เพชรเกษมเอาคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดแล้วก็เอกสารไทม์ไลน์ช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุมาให้ตำรวจได้เป็นหลักฐานแล้วก็ชี้แจงกรณีที่มันมีการตั้งคำถามว่าเขาอาจจะทำผิดใน2ข้อหา คือ 1. ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานอย่างที่บอกไปไงว่าเหยื่อโทรแจ้งตำรวจตำรวจมาถึงแล้วแต่ว่าทางนิติบุคคลไม่ยอมให้ตำรวจขึ้นไปที่ห้องที่เกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นคุณขัดขวางการทำงานของเจ้าพนักงานหรือไม่ หรือคุณพยายามช่วยเหลือคนที่ทำผิดเพื่อให้พ้นจากการจับกุมหรือเปล่านะคะโดน2ข้อหานี้อยู่นะคะทางผู้จัดการคอนโดเนี่ยชี้แจงว่ากรณีที่ญาติของผู้เสียหายมาติดต่อเข้าคอนโดแล้วถูกรปภ.ขัดขวางไม่ให้ขึ้นคอนโดเนี่ย
ค่ะ
ถูกมองว่าเป็นการประวิงเวลา2ชั่วโมง เขายืนยันนะคะว่าไม่เป็นความจริงเพราะมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ยืนยันว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น วันเกิดเหตุมีญาติผู้เสียหายเดินทางมาที่คอนโด3กลุ่ม ช่วงแรกเวลา 01:30 38นะคะมีญาติผู้เสียหาย2กลุ่มเดินมาที่คอนโดตามระเบียบการรักษาความปลอดภัยที่รปภ.เขาบอกเอาไว้นะคะว่าติดต่อนายมนตรีหัวหน้ารปภ.ที่ขออนุญาตละแต่มนตรีคือคนที่ก่อเหตุจะไปให้อนุญาตอะไรได้ใช่ไหม
ค่ะ อืม
ไม่มีการติดต่อกลับมาค่ะแล้วรปภ.ป้อมหน้าไม่มีคีย์การ์ดก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปบนอาคารได้ทีนี้พอญาติผู้เสียหายแจ้งว่ามีการข่มขืนลูกบ้านรปภ.ก็เลยติดต่อช่างอาคารให้พาญาติขึ้นไปพบผู้เสียหายทันทีเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ประวิงเวลาแต่ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีโดยประมาณนะคะ จากนั้นก็มีญาติกลุ่มที่3มาที่คอนโดอีก แต่รปภ.แจ้งว่าไม่มีคีย์การ์ดเข้าออกอาคารก็เลยไม่สามารถพาขึ้นอาคารได้ทำให้ท้ายที่สุดมีปากเสียงกันแล้วก็มีการชกต่อยรปภ.นี่นะ
อืม
ผู้จัดการคอนโดยืนยันว่าไม่ได้ประวิงเวลาแต่ไม่มีคีย์การ์ดติดต่อมนตรีตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นผู้ก่อเหตุไงนะจะให้เอาคีย์การ์ดมาเปิดหน่อยแต่ไม่มีสัญญาณตอบกลับก็เลยไปให้ช่างของคอนโดเนี่ยพาขึ้นไปพอขึ้นไปเสร็จแล้ว
ค่ะ
5-10 นาทีเท่านั้นขึ้นไปบนคอนโดได้นะคะแล้วก็ยังบอกด้วยว่ากรณีหัวหน้ารปภ.พาช่างกุญแจขึ้นไปบนห้องของผู้เสียหายยามวิกาลเนี่ยผิดระเบียบมันผิดจริงๆนะปกติจะเอาใครขึ้นไปบนคอนโดถ้าคุณชุติมาคุณผู้ชมเราอยู่คอนโดเราจะรู้กันดีเลย
ไม่ได้เลยอะ
ไม่ได้เลย
ต้องผ่านกระบวนการหลายอย่างนิติเนี่ยซับซ้อนเลยนะคะ
เยอะ ใช่ใช่ยิ่งเกิน5 โมงเย็นแล้วเนี่ยไม่
ไม่ได้
นิติปิดแล้ว
ได้เลย นิติปิดแล้วไม่ได้นะคะ
ยิ่งในช่วงโควิดนี่ลำบากหนักเข้าไปใหญ่ด้วยนะ
ใช่ใช่แต่ทำไมครั้งนี้ถึงทำได้อันนี้ถือว่าเป็นความผิดหรือเปล่านะคะ
ครับ
แล้วก็ยืนยันนะคะยอมรับแล้วค่ะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คอนโดที่จะคอยมอนิเตอร์หน้าจอ CCTV ทั้งอาคารตลอดเวลาเพราะค่าส่วนกลางไม่เพียงพอมันใช่เหตุผลไหม
อืม
มันไม่ใช่เหตุผลคุณจะมีค่าส่วนกลางพอหรือไม่พอแต่มันไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะมาบอกว่าคุณดูได้อย่างไม่ทั่วถึงจนทำให้เกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้ขึ้น
ค่ะ
นี่นะคะนี่คือปัญหามาอ้างแบบนี้ไม่ได้คือตัวของผู้จัดการคอนโดเนี่ยบอกว่ากลัวเหมือนกัน ค่าส่วนกลางไม่พออยากจะขอขึ้นค่าส่วนกลางก็กลัวว่าลูกบ้านคนอื่นจะว่าเอาจะกระทบกับเรื่องสตุ้งสตางค์ของลูกบ้านคนอื่นรปภ.เนี่ยนะคะทางบริษัทเนี่ยเขามาคุยกับทางนิติบุคคลเรียบร้อยแล้วตอนนี้เดี๋ยวจะจ่ายเงินค่าเยียวยาให้กับทางผู้เสียหายแล้วช่วงสิ้นเดือนมกราคมนี้เนี่ยอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้จะหมดสัญญากับบริษัทเดิมเดี๋ยวจะดูอีกทีนึงว่าจะต่อไหมกับบริษัทเดิมหรืออาจจะต่อกับบริษัทใหม่ลองไปฟังดูค่ะ
ใช้เวลาแค่10 นาทีญาติก็สามารถที่จะขึ้นไป
จริงๆ5 นาทีเองตอนที่เรียนเมื่อกี้ก็คือเขาวนรถเนี่ย
อ่า
ตอนแรกอยู่เหตุเกิดที่ตึก B
อ่า
แต่เพื่อนญาติเขาบอกว่าไปที่ตึก A เกียงคำบอกว่าไม่ใช่พี่ถ้าห้องเนี้ยเขารู้จักดีรู้จักผู้เสียหายดีอยู่ตึก
ค่ะ
B
อ่า
เกียงคำบอกว่าประมาณ 5-6 นาทีแหละพอติดต่อช่างประมาณ5 นาทีก็ขึ้นตึกได้เลยครับผม
แล้วผู้เสียหายกลุ่มที่สามที่มีการทำร้ายกันนี่คือมันยังไงคะ
ถ้าส่วนที่3ดูจากคลิปนะครับก็อาจจะไม่พึงพอใจแหละ
อ่า
ว่าเกิดเหตุแล้วทำไมขึ้นไม่ได้ ทางรปภ.ก็เรียนบอกว่าผมอยากให้ขึ้นแต่ผมไม่มีการ์ด มันไม่สามารถขึ้นไปได้ระหว่างกันก็คือจะเห็นจากคลิปไทม์ไลน์ก็คือว่าช่างเราได้พากลุ่มที่1ขึ้นไปแล้วครับ
อืมมันก็เลยทำให้กลุ่มที่เหลือขึ้นไปไม่ได้
มันขึ้นไปไม่ได้ครับเพราะตอนนี้การ์ดที่เข้าตึกถ้ายามวิกาลต้องเรียนในข้อที่จริงว่าเป็น visitor นะครับ มันไม่มีการ์ดถ้าเกิดเป็นผู้พักอาศัยเราทุกคนจะมีสิทธิ์ที่จะขึ้นมันมีการ์ดอยู่แล้วครับ
อืม
นะครับส่วนมาตรการอย่างเรียนเมื่อกี้ครับถ้ายามวิกาลเกิดเร่งด่วนเนี่ย contact มาโดยตรงเลยนะครับไม่มีการประวิงเวลาอันนี้ต้องเรียนในข้อเท็จจริงก่อน
แล้วหลังจากนี้ล่ะคะทางนิติคอนโดเองจะดำเนินการยังไงเพราะว่าอาจจะสร้างความน่าเชื่อถือมันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่าเชื่อถือ ใช่ครับเพราะนั้นเรามองว่าเรื่องของความปลอดภัยยังไงตัวขั้นตอนถ้าเป็น visitor ผมก็เรียนยืนยันว่าถ้าบุคคลภายนอกมา ทางเจ้าของร่วมเองต้องออกมารับอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะขึ้นตึกเราไม่ได้นะครับเรื่องผมต้องเรียนว่าแต่ถ้าเกิดเหตุ ในลักษณะอย่างเงี้ยรีบแจ้งมาทางเราบอกว่าเกิดเหตุเงี้ยช่างรีบ contact อันเนี้ยได้ทันทีนะครับส่วนที่2เนี่ยในส่วนของตัวประสิทธิภาพของรปภ.บริษัทรปภ.เองก็ตามตอนนี้ก็มีการ recruit ใหม่นะครับประมาณสิ้นเดือนเนี่ยเดี๋ยวขอสรุปกันนิดนึงอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ
อืม
ส่วนวิธีการในการประสานหรือการ contact หรือแม้กระทั่งเงื่อนไขเรื่องของบุคลากรที่เข้ามาคือตัวรปภ.เองเห็นได้ว่าอย่างที่ทางพี่ก็ได้รับข้อมูลจากบริษัทรปภ.ว่ามีการสอบใบอนุญาตรปภ.เรียบร้อย
ค่ะตัวบริษัทของรปภเองได้มีการพูดคุยกับทางคอนโดบ้างไหมคะ
นะครับ พูดครับ
เขามีแสดงความ
ก็คือมี contact
รับผิดชอบ
หลังจากที่เกิดเรื่องใช่ไหมครับก็ contact มาครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3จนกระทั่งเมื่อวานก็ contact เข้ามาครับเหมือนกันพยายามที่จะเยียวยาครับผม
ค่ะรบกวนสอบ
เรา ก็น้อมรับในข้อบกพร่องผิดพลาด แล้วก็ขอเรียนในข้อเท็จจริง
นี่คือ คำพูดจากทางผู้จัดการคอนโดคือฝ่ายนิติบุคคลแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มี การแสดงความรับผิดชอบอะไรบางอย่างออกมาจากทางบริษัทที่เป็นรปภ.นะคุณผู้ชมเท่าที่เราตามมาตลอดนะคะมีแต่การส่งกลับไปว่าก็เขาได้ใบอนุญาตมาจากทางตำรวจแล้วนี่ตำรวจให้ใบอนุญาตมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ทำตามขั้นตอนแต่เมื่อปัญหามันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วการส่งสารออกมาว่าเขาทำยังไงกับรปภ.คนนี้จะจัดการยังไงกับ ลูกน้องคนต่อไปนะลูกน้องอื่นๆอีกมากมายเนี่ยยังไม่มีสัญญาณอะไรออกมาเพิ่มเติมนะคะส่วนทางผู้เสียหายตอนนี้น่าเห็นใจมากค่ะเพราะว่าล่าสุดทางทีมข่าวของเรานะคะพูดคุยกับทางผู้เสียหายเธอยังอยู่ในอาการตกใจร้องไห้สะอึกสะอื้นตลอดเวลายังขวัญเสียอยู่นะคะสภาพจิตใจเนี่ยไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นและตอนนี้ผู้เสียหายเดินทางไปพักกับญาติที่นอกคอนโดแล้วแต่ว่าจะอยู่ที่คอนโดนี้ต่อหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ได้พูดคุยในส่วนนี้ส่วนเรื่องคดีความการสอบปากคำตำรวจนะคะสอบปากคำผู้เสียหายเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ส่งไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลศิริราชตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลการตรวจเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีเพิ่มเติมรวมถึงต้องสอบปากคำนิติบุคคลของคอนโดด้วยแล้วก็บริษัทรปภ.ด้วยเพื่อดูว่าตกลงแล้วมีความผิดในประเด็นไหนบ้างแต่จากการสอบปากคำผู้เสียหายบอกนะคะว่าทางหัวหน้ารปภ.คนนี้ไม่มีการใช้มีดจี้หรือใช้กุญแจมือในการล็อกผู้เสียหายแต่อย่างใดนะตอนนี้คือข่าวมันค่อนข้างสับสนแต่ว่าอันนี้เป็นคำยืนยันจากตัวเหยื่ออยู่นะคะว่าไม่มีในลักษณะนี้ส่วนทางรองโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาล เป็นประเด็นหลักค่ะคือรปภ.คนนี้ได้ใบอนุญาตมาได้ยังไง
อืม
ทั้งที่เขามีคดีทางเพศตามปกติค่ะถ้าคุณจะมาเป็นรปภ.คุณต้องไม่เคยทำความผิดในคดีทางเพศแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตนะคะ
ค่ะ
ถ้าคุณทำความผิดทางเพศแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตจนเป็นเรื่องถึงลงถึงศาลขึ้นมา ในพรบรปภ.ปี58เนี่ยคุณไม่สามารถเป็นรปภ.ได้เลยอันนี้คือขีดเส้นใต้นะคะ ความผิดอื่นเป็นรปภ.ได้ไหมได้ แต่คนคนนี้เขาเคยทำผิดในคดีทางเพศมาแล้วเพราะเคยข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น จนมีโทษจำคุกมาแล้ว
เป็นคดีใหญ่ด้วยนะ
เป็นคดีใหญ่ด้วยแต่ทำไมถึงหลุดลอดถึงเล็ดลอดออกมาได้เมื่อกี้ที่ฉันย้อนคำถามไปว่าแล้วรปภ.ที่ทำความผิดล่ะ จะไม่มีโอกาสทำอาชีพที่สุจริตอย่างรปภ.เลยเหรอ
ใช่เป็นแบบลหุโทษอย่างเงี้ยเคยได้ไหม
มันได้นะมันได้มันจะมีข้อแตกต่างข้อจำกัดที่ต่างกันไปอันนี้ฉันยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะอันนี้เรารู้ไปแล้วว่าถ้าคุณทำความผิดทางเพศคุณจะไม่สามารถเป็นรปภ.ได้แต่ถ้าทำความผิดในคดีอื่นถ้าเป็นความผิด2อย่างก็คือความผิดโดยประมาทจะประมาทอะไรโดยที่ไม่ตั้งใจนะคะ เป็นโทษแบบไม่ได้หนักมากอะขับรถโดยประมาทหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ได้และความผิดลหุโทษที่จำคุกไม่เกิน1เดือนนะคะหรือว่าโดนปรับไม่เกิน
ขับรถโดยประมาท
10,000 บาทความผิดเบาๆอ่ะนะคะคุณก็สามารถมาเป็นรปภ.ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นความผิดฐาน ลักทรัพย์ลักวิ่งชิงปล้นคุณจะต้องเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในอาชีพนี้ไป3 ปี
อืม
จึงจะกลับมาเป็นรปภ.ได้มันมีข้อจำกัดที่มันแยกกันอยู่นะแต่ณเวลานี้ที่พุ่งเป้าไปคือผู้ชายคนนี้ทำความผิดทางเพศทำไมยังสามารถมาเป็นรปภ.ได้คำถามนี้ส่งตรงไปถึงทางคนที่ออกใบอนุญาตค่ะอย่างทางตำรวจนครบาลวันนี้คำถามพุ่งเป้าไปที่ทางรองโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลท่านบอกนะคะว่ากรณีการตรวจสอบใบอนุญาตเนี่ยนะคะ ท่านบอกว่า ท่านเป็นฝ่ายตรวจสอบจริงนะคะหน่วยงานที่ตรวจสอบเนี่ยนะคะในการให้ใบอนุญาตประกอบอาชีพเป็นความบกพร่อง แต่ขอตรวจสอบดูก่อนว่าตกลงแล้วบกพร่องในส่วนไหนมีรูรั่วรูโหว่ช่องโหว่ตรงไหนทำให้รปภ.คนนี้ไปก่อเหตุแบบนี้ได้นะคะปกติแล้วขั้นตอนการขอใบอนุญาตเนี่ยนะคะใครก็ตามที่จะเป็นรปภ.คุณจะต้องมีเอกสารผ่านการอบรมการรักษาความปลอดภัยมายื่นคำร้องด้วยตัวเองหรือยื่นในนามบริษัทรักษาความปลอดภัยเพื่อขอใบอนุญาตที่ฝ่ายอำนวยการ 5 กองบังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจนครบาลจากนั้นเขาจะส่งข้อมูลให้กองทะเบียนประวัติอาชญากรตรวจสอบไปตรวจสอบประวัติที่เคยต้องคดีที่ต้องห้ามว่าคุณเคยทำหรือเปล่าจากนั้นจะส่งผลการตรวจสอบมาที่ฝ่ายอำนวยการ 5 กองบัญชาการตำรวจนครบาลพิจารณาให้ใบอนุญาตอันนี้เป็นไปตามพรบธุรกิจรักษาความปลอดภัยอย่างที่บอกว่านายมนตรีหัวหน้ารปภ.ที่ก่อเหตุเนี่ยเขาเคยต้องโทษคดีข่มขืนกระทำชำเราเป็นความผิดทางเพศเขาไม่มีสิทธิ์มาเป็นรปภ.อีกแล้วนะคะตอนนี้ทางตำรวจนครบาลเลยต้องสั่งการให้ตรวจสอบว่าตกลงแล้วมันเป็นความผิดที่บกพร่องมาจากส่วนไหนทำไมจึงให้ใบอนุญาตกับนายมนตรีไปประกอบอาชีพได้ทั้งที่มีคุณสมบัติต้องห้ามขอตรวจสอบย้อนหลังก่อนอันนี้คือฝ้าของตำรวจ ส่วนด้านกฎหมายวันนี้เอาให้ครอบคลุมนะคะจะได้เคลียร์กันเลยว่าตกลงคดีนี้ เราจะหาทางออกยังไงนะป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นยังไงความรับผิดชอบทางกฎหมายมันมีทั้งเรื่องของอาญาแล้วก็แพ่งด้วยวันนี้ทนายเดชาประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์อธิบายให้ฟังค่ะว่าคนที่ก่อเหตุคือนายมนตรีหัวหน้ายามคนนี้เนี่ยก่อเหตุจริงมีความผิดชัดเจนในข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 276 จำคุก 4 ปีถึง 20 ปีนะคะส่วนลูกน้องรปภ.ที่อยู่ในที่เกิดเหตุจำได้ใช่ไหมคะที่เราเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่ามันมีกรณีการไปขัดขวางไม่ให้
ค่ะ
อืม
ตำรวจขึ้นไปในเหตุเฉพาะหน้า
ครับ
อืม
ในห้องของเหยื่อได้ อันนี้ผิดไหมนะคะ ตรงนี้เนี่ยทนายเดชาบอกว่าต้องไปดูนะคะว่าลูกน้องที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมีส่วนรู้เห็นในการขัดขวางการทำงานของตำรวจเพื่อช่วยเหลือหัวหน้ามนตรีในการหลบหนีหรือเปล่านะคะหรือเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตถ้าหากพิสูจน์ทราบว่ามีหลักฐานเชื่อมโยงว่าคุณไปรู้เห็นเป็นใจในการช่วยเหลือหัวหน้ามนตรีที่ทำผิดให้หลบหนีอันนี้จะมีความผิดในข้อหาขัดขวางการทำหน้าที่ของเจ้าพนักงานด้วยตามมาตรา 138 นะคะ ระวางโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับและมาตรา 189 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ ส่วนนายจ้างค่ะนายจ้างทั้งบริษัทรักษาความปลอดภัยรวมถึงนิติบุคคลซึ่งเขามีหน้าที่ดูแลสถานที่ดูแลความปลอดภัยของลูกบ้านถ้าหากไม่ป้องกันไม่ดูแลคุณจะมีความผิด และเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นไม่ช่วยเหลือในการจับคนร้ายก็มีความผิดต้องรับผิดชอบ ทางแพ่งเหมือนกันแต่คดีทางแพ่งค่ะมันมีข้อแม้หน่อยหนึ่งว่าผู้เสียหายเนี่ยนะคะคือเหยื่อเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะไปฟ้องละเมิดได้นะเขาเรียกว่าความผิดทางละเมิดนะคะ คือต้องไปฟ้องเองนะคะต้องไปฟ้องเอง
คือไม่ใช่อัตโนมัติ
ใช่ใช่
ฟ้องเรียกค่าเสียหาย
ถ้าเป็นอาญาจะเป็นอัตโนมัติแต่ถ้าแพ่งนี่ผู้เสียหายต้องไปฟ้องเอง
ใช่ ต้องไปฟ้องเองใช่มันมีประเด็นที่ว่ายามเนี่ยคุณไม่มีหน้าที่ขึ้นไปบนห้องแต่คุณขึ้นไปได้ยังไงนะ
ครับ
อืม
อันนี้เนี่ยตัวลูกบ้านที่เป็นเหยื่อเนี่ยคุณสามารถไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้คนที่รับผิดชอบก็อาจจะเป็นนิติบุคคลรวมถึงบริษัทรปภ.นะคะอาจจะเป็นการชดใช้ค่าสินไหมอันนี้คือไม่รู้นะการฟ้องละเมิดทางแพ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทางลูกบ้านต้องไปทำเองแต่ถ้าสมมุติว่าเขาไกล่เกลี่ยกันเขายอมความกันหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะให้เงินชดเชยเป็นการเยียวยาต่างๆนานาไปแล้วไม่มีการฟ้องแล้วก็คือจบนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวลูกบ้านเท่านั้นเลยนะคะส่วนกรณีที่ตำรวจเนี่ยไปออกใบอนุญาต การเป็นรปภ.คำถามคือตำรวจผิดไหมล่ะหน้าที่ของตำรวจนครบาลคุณต้องตรวจสอบสิ
ค่ะ
ทำไมคุณถึงปล่อยปละมาได้ล่ะ จริงๆแล้วผิดได้นะ
อืม
เอาผิดได้นะคะเอาผิดได้อาจจะมีความผิดทางวินัยหรือความผิดในการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ต้นสังกัดคนที่ออกใบอนุญาตก็คือทางนครบาลนี่แหละต้องไปดูนะคะว่าตกลงแล้วผู้ออกใบอนุญาตมีเจตนาในการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นะวันนี้กลายเป็นว่า ข้อหาต่างๆที่ว่านี้เนี่ยนะคะนายจ้างทั้งบริษัทรปภ.ทั้งนิติบุคคลคุณจะต้องเจอ ข้อหานะคะในกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 และมาตรา 425 มาตรา 425 นะคะคือนายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดที่ลูกจ้างได้กระทำผู้เสียหายสามารถเรียกค่าเสียหายทางแพ่งได้ตามมาตรา 446 หน้าจอนะคะเป็นค่าเสียหายทางด้านการทุรศีลธรรมนะคะอันนี้เป็นข้อมูล คือ เราให้เห็นภาพกว้างเลยค่ะคุณผู้ชมว่าปัญหาเกิดจากอะไรคดีความส่วนคดีความไปนะแต่ว่าในเรื่องที่เราทุกคน
ค่ะ
ต้องยอมรับคุณชุติมาคุณสุทธิวัฒน์ คนกรุงส่วนใหญ่อยู่คอนโด
ค่ะ
แล้วเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับใครอีกก็ไม่รู้นะ
อืม
เราจะต้องทำให้เหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่คือภาพล่าสุดนะคะคุณผู้ชมดูเป็นภาพที่แม่ของคนที่ก่อเหตุคือหัวหน้ามนตรี
เมื่อกี้ได้คุยกับลูกชายแล้วว่าไงบ้างจ้าจ้า
ลูกเขาพูดไงบ้างครับคุณแม่
ไปเยี่ยมลูกที่โรงพักเดี๋ยวลองดูบรรยากาศในช่วงนี้กัน
เขาก็เสียใจอยู่จ้ะ
เขารับไหมครับ
หน่อยค่ะ นี่นะคะพันภาพสั้นๆนะคะเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าคุณแม่เนี่ยถือถุงนะคะเข้าไปเยี่ยมลูกแต่ว่ารายละเอียดต่างๆนานาเนี่ยยังไม่ได้มีการให้ข้อมูลกับทางนักข่าวแต่อย่างใดนะคะ
ก็เสียใจอยู่จ้า
เมื่อกี้ได้คุยกับลูกชายแล้วว่าไงบ้าง
จ้าจ้า
ลูกเขาพูดไงบ้างครับแม่
เขาก็เสียใจอยู่จ้า
เขารับไหมครับ?